สวัสดีครับชาว GMM Gaming ครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับในเกม Subway นะครับ วันนี้จะมาสอนแฮ็ก คะแนนวิ่งหรือแต้ม วิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่วิ่งต้องวิ่งให้ได้ประมาณเกือบ 2,000 นะครับ 1,300 1,500 1,400 เงี้ย ได้อยู่ แล้วก็กดตามจำนวนที่เราจะแฮ็กไป ผมจะเอาประมาณสัก 1,900 อย่างนี้ หรือไม่ก็เกือบ 2,000 เกือบ 3,000 โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้วกด 2 2 9 5 แล้วก็เปลี่ยน ได้แล้วครับ เป็นไง ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ